กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วก็อย่างที่ผมบอกกันเลยครับว่ามันเป็นสถานการณ์ด่วนที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเนี่ย รอคอยการทำงานของรัฐบาลอยู่นะครับ ว่าจะ เป็นอย่างไรบ้างนะวันนี้มีการประชุมเนี่ยกำลังแถลงกันอยู่เนี่ย ผมเนี่ยนั่งติดตามข่าวนะ
All for the Q&A section. Thank you.
ผมนั่งติดตามข่าวนะครับคือถ้าไม่หลับเนี่ยก็ตามข่าวกันแบบทั้งวี่ทั้งวัน คุณผู้ชมตามข่าวกับผมเนี่ยเชื่อใจได้อย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะตอนนี้หลายคนรอคอยความชัดเจนเรื่องของเงินหมื่นใช่ไหม ว่าจะแจกกี่โมง ว่าจะแจกเมื่อไหร่นะ สุดท้ายมันก็เป็นไปตามกระบวนการเป็นไปตามพิธีกรรม เป็นไปตามสเต็ป ใช้คำนี้แล้วกันนะ ก็คงจะไม่ได้ทันใจพ่อแม่พี่น้องประชาชนขนาดนั้นนะครับ นะเพราะว่านี่เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยคือวันนี้ประชุมครม.นัดพิเศษทรงดีนะ ใช้คำว่าเป็นการประชุมนัดพิเศษในวันเสาร์โดยที่ไม่ได้มีกำหนดการมาก่อน แต่การประชุมในวันนี้เนี่ย มันกลับกลายเป็นว่ามันเป็นการประชุมที่เป็นการสะท้อนภาพ การจัดตั้งรัฐบาลอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองนะ ก็คือนายกนัดประชุมครม.แล้วก็ พูดง่ายๆก็คือกำชับนะ กำชับรัฐมนตรีแต่ละกระทรวง ไปชี้แจงไปตอบคำถาม การแถลงนโยบายในวันที่ 12 ถึง 13 กันยายนนี้ นะครับแล้ว เงินหมื่นดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยจะมีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับเนี่ยผมนั่งฟังไปด้วย
จะทำทุกนโยบายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นส่วนช่วยกระตุ้นให้เกิดผลงานได้เร็วขึ้นค่ะ สุภาชีเดชจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการนะคะถามท่านนายกนิดนึงว่าในนโยบายที่จะแถลงต่อรัฐสภาเนี่ยมันมีอะไรที่แตกต่างไปจากรัฐบาลของคุณเศรษฐ
นะ คือจะแจกวันไหน นายกจะตอบว่าอย่างไรเดี๋ยวค่อยเล่าเนี่ยดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับวันนี้เข้าไปที่ตึกไทยคู่ฟ้าละไปประชุมรัฐมนตรีนะ คุณผู้ชมก็ทยอยกันเข้ามานะครับอ่ะระหว่างที่รอคุณอุ๊งอิ๊งอยู่เนี่ยนะฮะรออีกสักนิดหนึ่งเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเลยนะครับ หากคุณผู้ชมชื่นชอบผมนะฮะยุคลก็เป็นสื่ออย่างเงี้ยแหละสื่อสไตล์ยุคลปากเสียง พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับกดไลค์กดแชร์ส่งเสียงของประชาชนออกไปได้นะครับ นะแล้วก็มีสินค้าชุมชนเป็นแหนมสามารถอุดหนุนกันได้นะครับสนใจเพียงว่าสนใจกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือเข้าไปใน inbox กล่องข้อความก็ได้นะครับลิงก์ไลน์จะอยู่ในคอมเมนต์แล้วก็มีสินค้าชุมชนอีกเยอะเราไม่ขอรับเงินบริจาคเราทำมาหากินเหมือนกับชาวบ้านธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะครับเนี่ยฮะอันนี้ก็จะเป็นสินค้าแหนมนะครับสินค้าอย่างดีนะฮะ สุดยอดแหนมยุคนชุดละ150 บาทสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับนี่การันตีความอร่อยนะครับขายมา 3-4 ปีนะครับคุณผู้ชมชื่นชอบเป็นอย่างมากปัจจุบันนี้เรากำลังซุ่มนะครับทำโรงงานขนาดย่อมๆนะครับเพื่อยกระดับคุณภาพแหนมขึ้นไปอีกนะครับ1ชุดมี10ชิ้นอร่อยมากของดีมากคุณผู้ชมหลายท่านชื่นชมมาเป็นแหนมหรือว่าจีนส้มสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านนะครับเนื้อหมูหนังหมูพริกขี้หนูสวนอย่างดีนะครับของชุมชนของท้องถิ่นนะครับที่เรากล้าการันตีนะครับอร่อยแท้แน่นอนนะครับมีคุณผู้ชมเนี่ยเป็น FC แล้วนะครับสั่งซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องใครไม่เคยทานเนี่ยลองทานดูนะครับสดใหม่ผลิตสดใหม่อร่อยมากคุณผู้ชมครับอยากให้ลองกินกันจริงๆนะครับผมไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไงนะครับเพราะมันสุดยอดจริงๆสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับเป็นจีนส้มทำสดใหม่อร่อยแน่ผมการันตีว่าอร่อยที่สุดตั้งแต่ผมเคยกินมานะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาอย่าลืมครับหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยครับ นะคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นสินค้าแหนมยุคนนะฮะ สนับสนุนได้นะ สั่งซื้อในลิงก์ไลน์พิมพ์คำว่าสนใจหรือ inbox กล่องข้อความ เบอร์โทรศัพท์ก็มีนะทีนี้มาดู นายกรัฐมนตรีแถลงเนี่ยผมให้ดูเนี่ยนะ ผมก็นั่งฟังอยู่นานสองนานนะครับวันนี้คง เขาเรียกว่าอะไรวันนี้คง ไม่มีความชัดเจนอะไรสักเท่าไหร่ นะครับเป็นเรื่องของการพูดกว้างๆการพูดรวมๆเป็นการ ประชุมครม.เพื่อ ฉายภาพให้เห็นว่ามาแล้วนะ นัดพิเศษกำชับคือพูดง่ายๆเป็นการกำชับเรื่องของการแถลงนโยบายนั่นแหละ นะไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่าในเชิงรายละเอียดเนี่ย มันพูดอะไรมากไม่ได้เพราะต้องแถลงนโยบายก่อนไงเรื่องของเรื่องอ่ะ สรุปก็คือไปแถลงนโยบายวันที่12ถึง13กันยายนก็คือวันพฤหัสกับวันศุกร์นะฮะ ก่อนหน้านี้ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณบอกว่าแถลงเสร็จเนี่ย สามารถแจกได้เลยนะ แถลงเสร็จแจกได้เลย แต่วันถัดไปหลังการแถลงนโยบายมันเป็นวันอะไรฮะมันเป็นวันเสาร์ แล้วก็เป็นวันอาทิตย์ นะก็คงติดเสาร์อาทิตย์อีกอะนะวันเวลาราชการ แล้วหลังจากนั้นตามรายงานคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะเข้า ทำเนียบรัฐบาลไปทำงานอย่างเป็นทางการเลยนะ ก็คือวันจันทร์ครับ วันจันทร์ที่16แล้วก็จะประชุมคณะรัฐมนตรี วันอังคารที่17แล้วคาดว่านโยบายเร่งด่วนนโยบายแรกก็คือ การแจกเงินหมื่นซึ่งตอนนี้ คงไม่ใช่ดิจิตอลวอลเล็ตแล้ว แล้วก็คงจะใช้ช่องทางเดิมที่มีอยู่แล้วไม่ต้องไปลงทะเบียนว่าง่ายๆ ส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยว ต้องรอคณะรัฐมนตรีเนี่ยเขาเคาะออกมา ซึ่งผมคิดว่าอย่างเร็วสุดนะ ก็จะเป็นวันอังคารที่17อังคารที่17อันนี้คือการประเมินของผมนะ แล้วจะจ่ายได้วันไหนก็คือหลังจากวันที่17เป็นต้นไป ส่วนจะเป็นวันอะไรวันที่เท่าไหร่เนี่ย อันนั้นก็มารอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ช้ากว่า30กันยาไม่ได้นะ เพราะมันเป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 มันต้องแจกภายในปี 67แจกภายในกันยา 67 แจกหลังจากนั้นไม่ได้เพราะก็จะเข้าสู่ปีงบประมาณ 2568 แล้วนะชัดเจนไหม อันนี้คืออัปเดตทุกวันนะ เวลาคุณผู้ชมดูข่าวเนี่ยนะอาจจะไปดูข่าวช่องนั้นช่องนี้ YouTube ตรงนั้น Facebook ตรงนี้เนี่ยนะครับปะติดปะต่อเรื่องราวไม่ได้อันนี้ใช่ไหมอันนี้จริงอันไหนปลอมนะหรือไปดูข่าวดิบๆไปฟังเขาแถลงข่าวเนี่ยก็จับใจความไม่ได้ ต้องมีคนมาสรุปให้ฟังผมนี่แหละครับผมเนี่ยสรุปให้ฟังแบบครบทุกมิตินะ ทั้งรายละเอียดการใช้จ่ายทั้ง มิติทางการเมือง ทั้งมิติของสถานการณ์ก็มาวิเคราะห์ ให้เห็นเป็นข้อมูลข้อเท็จจริงนะด้วย วิชาชีพผู้สื่อข่าวเต็มขั้น นะครับ มีคุณผู้ชมจะสั่งแหนมนะฮะ เดี๋ยวให้ทีมงานเขาติดต่อกลับไปนะครับหลังจากที่ไลฟ์สดเสร็จแล้ว คือ <coughs> เดี๋ยวฟังนิดนึงนะเนี่ยดูแถลงข่าวอยู่เนี่ย
And of course, I am so ready to make it happen.
คือมันเป็นการตอบคำคือมันเป็นการประชุมแบบ ในเชิงภาพอะในเชิงเอาภาพอะ คือมาถ่ายรูปก่อนไงมันเป็นธรรมเนียมอยู่แล้วถ่ายรูปหน้าตึกไทยคู่ฟ้า แล้วก็ประชุมแล้วก็มาแถลงข่าวเปิดตัวแถลงข่าว grand opening ส่วนเป็นเรื่องการทำงานไหมยังไม่ใช่หรอกครับเพราะการทำงานเนี่ยมันจะสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อแถลงนโยบายเสร็จแล้ว ซึ่งจะไปแถลงนโยบายนู่น พฤหัสวันศุกร์นู่นเพราะนั้นสัปดาห์นี้ไอ้ที่เราเร่งๆกันเนี่ยนะสัปดาห์นี้ไม่ได้นะครับเงินหมื่นผมตอบไม่ได้เลยจบเลยนะ สัปดาห์นี้ไม่ได้ สัปดาห์นี้ไม่ได้ผมสรุปเลยสัปดาห์หน้าเนี่ยที่จะถึงเนี่ย ทีนี้ก็ต้องมาลุ้นต่อว่า สัปดาห์ถัดไปเนี่ยจะได้ไหม สัปดาห์หรือจะเป็นดีไม่ดีนะ ดีไม่ดีเนี่ยนะครับถ้าทำงานทรงนี้นะที่บอกว่าจะเหยียบคันเร่งเนี่ยนะ ดีไม่ดีก็สิ้นเดือนนั่นแหละ นะครับ พอเข้าใจที่ผมพูดใช่ไหมครับคือคุณอุ๊งอิ๊งเป็นคนบอกเองว่าจะเหยียบคันเร่ง ผู้สูงอายุถือว่าเป็นกลุ่มเปราะบางไหมคะเงินหมื่นจะเข้าได้เลยไหมคะ อันนี้ต้องฟังการแถลงอีกทีหนึ่ง นะคือตอนนี้ถ้าใครมาบอกว่าผู้สูงอายุกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ได้ครบหมดเนี่ยนะอย่าเพิ่งไปเชื่อนะครับ เพราะว่ารายละเอียดยังไม่ออกมา แต่พูดกว้างๆก็คือกลุ่มเปราะบางกลุ่มผู้พิการ นะ ประมาณนี้นะ แล้วก็มีการวิเคราะห์กันไปว่าน่าจะใช้ช่องทางของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพราะเวลาจำกัดไม่มีทางอื่นแล้ว ไม่มีทางอื่นแล้ว เหยียบคันเร่งสัปดาห์หน้าไม่ทันสัปดาห์ถัดไปก็ไม่แน่ หรือจะเป็นสัปดาห์สุดท้าย ของเดือนก็ได้ เห็นไหม ชัดเจนนะสัปดาห์หน้าไม่ทันนะครับที่ลุ้นๆกันอยู่เนี่ย เพราะกว่าจะไปประชุมสภาแถลงนโยบายก็ปาไปวันพฤหัสวันศุกร์แล้วอ่ะ เนี่ยแถลงข่าวไปถึง10 นาทีเสร็จแล้วถ่ายรูปอีกแล้ว อ่ะ พอว่ากันไปนะ วันไหนไหนก็รอได้ ก็คงภายใน เดือนนี้แหละ ภายในเดือนนี้แหละคนพิการได้ไหม คุณทักษิณเป็นคนบอกเองว่าคนพิการได้ แต่คุณทักษิณก็ไม่ได้เป็นอะไรกับรัฐบาลนะแต่คุณทักษิณพูดเอง ว่าคนพิการได้ ประมาณล้านกว่าคน โอเคนะฮะติดตามข่าวกันต่อนะวันนี้ได้เท่านี้แหละเนี่ยดูข่าวดูของยุคลนะชัวร์สุดกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะฮะเข้ามาผมจะอัปเดตทุกวันเลยก็กันเดี๋ยวอัปเดตทุกวันนะ ไม่พลาดแน่นอนของจริงของแท้และที่สำคัญรวดเร็วทันใจเข้าใจง่ายตามแบบฉบับของยุคลหากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวยุคลสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนแหนมจากเมืองปัวจังหวัดน่านบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับชุดละแค่เพียง150 บาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันหรือจะ inbox หรือว่ากล่องข้อความผ่านทาง Facebook Easy Yukhon Normal Yukhon หรือว่า Easy New ก็ตามแต่นะฮะคุณผู้ชมครับ1ชุดเพียง150 บาทเท่านั้นอันนี้เป็นสินค้าอันดับหนึ่งเลยนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชมมาอย่างมากเราขายมาเข้าน่าจะเกินปีที่3แล้วนะครับ3ปีขายทุกวันเลยนะครับส่งเนี่ยแทบไม่มีวันหยุดเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆทำสดทำใหม่เป็นสูตรต้นตำรับเมืองปัวหมูมี10ชุดมี10ชิ้นนะฮะในนี้เห็นไหมเป็นแท่งเป็นแท่งแล้วเห็นไหมฮะพริกขี้หนูสวนสวยงามเลยครับสดหมดเลยนะครับเนี่ยฮะแหนมยุคนตอนนี้โด่งดังมากโด่งดังมากๆไปไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนรู้จักแล้วก็ชื่นชมนะครับทานกันได้หมดเลยนะฮะเนี่ยครับจะเอาไปกินสดๆหรือจะเอาไปเวฟก่อนหรือจะเอาไปย่างหรือจะเอาไปทอดหรือเอาไปผัดใส่ไข่นะฮะ เนี่ยสูตรต้นตำรับของแท้แน่นอนนะครับ150 บาทขายมา3ปีถ้าไม่ดีจริงเนี่ยนะครับมันขายไม่ได้ทุกวันขนาดนี้สนใจพิมพ์ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้ามาใน กล่องข้อความหรือด้านล่างครับมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้รับประกันความอร่อยคุณผู้ชมครับรับประกันความอร่อยนะเนี่ยฮะ อีกตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนอันนี้ก็จากจังหวัดน่านเหมือนกันนะครับผมกินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นละนะครับบ้านแม่เพื่อนคนนี้ก็ทำไส้อั่วโคตรอร่อยเลยคุณผู้ชมครับก็เลยเป็นที่มาที่เอามาทำนี่แหละครับ1ชุดนะครับ220 บาท1ชุด220 บาทมี2แบบนะฮะมีแบบเผ็ด กับไม่เผ็ดนะคุณผู้ชมก็บอกทีมงานได้เลยนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจลิงก์ไลน์ด้านล่างก็มีหรือกล่องข้อความเพจ normal easy Yukhon ก็ได้นะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับ1ชุดนะ เนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมถามทีมงานถ้าสงสัยตรงไหนนะครับอร่อยจริงๆและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมทำสดใหม่คุณผู้ชมสั่งมาเราก็เริ่มทำทั้งแหนมทั้งไส้อั่วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันขายมา2-3 ปีละ น่าจะไล่ๆกับแหนมนะคุณผู้ชมถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันไม่ขายได้ทุกวันนะครับผมย้ำนะทั้งแหนมทั้งพวกไส้อั่วเนี่ยขายทุกวันนะครับปีนึงหยุดไม่กี่วันนะปีนึงหยุดไม่กี่วันขายส่งทุกวันทุกวันทุกวันคนซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับวันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่า มันเป็นความสำเร็จมันเป็นความภาคภูมิใจของผมกับทีมงานเลยนะครับได้เอาของชุมชนมาขายสนับสนุนดูแลชาวบ้านมีหน้าที่การงานจ้างงานเด็กต่างจังหวัดหลายสิบคนนะครับเท่านั้นไม่พอรายได้ยังเอามาทำข่าวนะจ้างทีมช่างภาพนักข่าวซื้ออุปกรณ์จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ พูดก็พูดนะฮะกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงก็ได้แต่หาของดีๆของที่มีคุณภาพจริงใจมาขายกับคุณผู้ชมนะครับอร่อยแน่นอนนะครับไม่งั้น3 ปีเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ขนาดนี้นะครับ ถ้าตอนขายปีแรกๆก็อาจจะไม่กล้าโม้สักเท่าไหร่แต่ตอนนี้เนี่ยกล้าพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะครับว่าสุดยอดมากๆคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะไส้อั่วเป็นหมูนะครับเป็นหมูคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปย่างจะเอาไปเวฟจะเอาไปอุ่นด้วยวิธีการไหนเนี่ยได้หมดเลยนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือกล่องข้อความเพจ Easy Yukhon หรือว่า Normal Yukhon นะครับหรือถ้าดูใน YouTube มันก็จะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนั่นแหละคุณผู้ชมก็กดเข้าไปนี่ฮะคุณผู้ชมโอ้โหนะอันนี้220 บาทเน้นๆเลยคุณผู้ชมครับเนี่ย ซุปเปอร์เนี่ยสองอันเนี่ยซุปเปอร์เลยนะครับ ผมนี่อาจจะขี้โม้นิดนึงนะผมว่าแหนมยุคลกับไส้อั่วยุคลเนี่ยไม่แพ้เจ้าไหนในประเทศไทยอะไม่แพ้เจ้าไหนในโลกอะใช่อย่างนี้ก็ได้เพราะมันเป็นของดีของประเทศไทยอยู่แล้วและมันเป็นมาจากพื้นที่อะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับคือคุณผู้ชมสั่งเข้ามาเราทำส่งทำสั่งทำส่งสั่งทำส่ง มันก็เลยอร่อยมันก็เลยใหม่แล้วผมทำไม่เยอะคุณผู้ชมครับผมทำไม่เยอะเลยนะครับมีหลายคนบอกเว้ยทำไมไม่ทำให้มันเยอะขึ้นอ๋อเรายังไม่พร้อมขนาดนั้นเรายังเป็นห่วงเรื่องของคุณภาพเรื่องของรสชาติอยู่3 ปีครับ นะรายได้สนับสนุนชุมชนสนับสนุนทีมข่าวจ้างงานต่างจังหวัดนะเป็นปากเป็นเสียงแล้วบางครั้งเนี่ยรายได้ช่วงไหนที่มันเหลือๆหน่อยผมก็จะเอาไปทำบุญอย่างเมื่อก่อนก็จะทำรถข่าวปันสุขในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดนะแล้วพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยตกงานกันเป็นจำนวนมากนะครับมาดูอันต่อไปคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็สุดยอดเหมือนกัน นี่ นะ น้ำพริกคู่กับแคบหมูชุดละ120 บาทชุดละ120 บาทนะครับ น้ำพริกสูตรเมืองน่านเหมือนเดิมนะฮะมี2น้ำพริกนะให้เลือกก็คือน้ำพริก แมงดากับน้ำพริกปลาร้าทำสดใหม่เหมือนกันแมงดากับปลาร้าแคบหมูเนี่ยก็จะแถมเข้าไปให้ นะแคบหมูจะแถมเข้าไปให้ชุดหนึ่ง120 บาทแคบหมูใหม่นะฮะทำใหม่เลยแคบหมูเมียง นะแต่จะเอาแบบว่าไม่ค่อยมีมันหน่อยนะช่วงนี้มันต้องดูแลสุขภาพนะถุงประมาณเนี้ยนะถุงประมาณมือผมเนี่ยนะครับนะอันนี้แคบหมูเมียงนะเมียงปัวจังหวัดน่านน้ำพริกก็เหมือนกันนะครับสูตรเมืองเหนือหมดผมไม่คนเหนือผมมันคนน่านนะครับเลือกก็ได้เลยจะเอาแมงดาหรือว่าจะเอาปลาร้าชุดละ120 บาทนะครับชุดละ120 บาทนะฮะสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือไม่ก็ inbox กล่องข้อความหรือไม่ก็ด้านล่างครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง YouTube หรือว่าลิงก์ไลน์เนี่ยหรือว่า Facebook นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างก็กดเข้ามาพูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับนี่ฮะชุดละแค่เพียงเท่าไหร่120 บาทเท่านั้นนะครับทำสดใหม่หมดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะน้ำพริกมี2แบบนะแมงดากับปลาร้าแล้วก็จะมีแค่หมูแบบนี้แถมเข้าไปให้นะครับชุดละ120 บาทนะครับ มาต่อกันที่แกงฮังเลนะครับอันนี้มันอยู่ในกล่องคือผมแกงเลเนี่ยเป็นสูตรของแม่ผมเองนะที่มันออกมาจากตู้น้ำแข็ง เป็นสูตรของแม่ผมเองผมนี่กินมาตั้งแต่เด็กๆติดมากนะครับชอบมากใครก็ตามแต่ที่เป็นคนต่างจังหวัดไม่ใช่คนภาคเหนือนะเคยกินแกงเลเนี่ยคุณจะติดใจนะครับนี่ฮะแกงเลชุดละ195นะครับ ผมทำเสร็จนะคัดอย่างดีแล้วก็บรรจุถุงเห็นไหมฮะถุงด้านในห่อชั้นนึงแล้วนะครับแล้วก็ซีลให้เรียบร้อยแล้วก็บรรจุในกล่องพลาสติกให้เรียบร้อยแล้วนั้นก็ไปแช่ฟรีซแล้วก็ส่งให้กับคุณผู้ชมชุดละ195 บาท แกงเลนะฮะแกงเลหมูนะครับเป็นอาหารต้นตำรับเลยของบ้านผมอะนะ บ้านผมเนี่ยเขาจะแม่ผมเขาจะขึ้นชื่อว่าทำแกงเลอร่อยมากก็เลยเป็นที่มาของการทำแกงเลกล่องละ195 บาทนะครับถ้าใครสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับนี่ฮะอันนี้เป็นแกงเลนะ นะมันอยู่ในกล่องสีสันมันอาจจะดูไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เพราะว่า ก็ธรรมดานะครับของเวลาไปแช่ฟรีซมันก็จะเกาะตัวหน่อยนะ แต่ส่งไปรับรองทานอร่อยสดใหม่แน่นอนนะครับ นี่ฮะ นะครับ นะวันนี้ก็มาแนะนำสินค้าทั้งหมด4ตัวนะครับเป็นของชุมชนทั้งนั้นเลยนะครับจริงๆผมก็จะมีอีกหลายอย่างนะแต่วันหลังค่อยเอามาแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบถึงงานอย่างนี้ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ช่วยกันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนของทุกอย่างมีคุณภาพ ซีเรียสผมใส่ความซีเรียสลงไปเหมือนกับที่ผมทำข่าวนี่แหละครับกับทีมงานกับชาวบ้านของต้องมีคุณภาพสดใหม่แล้วก็อร่อย ไม่เช่นนั้นคงไม่อยู่มาเป็น3 ปีนะฮะขายผมย้ำนะขายทุกวันเลยนะครับสินค้านี่ออกทุกวันเลยส่งทุกวัน ส่งทุกวันนะครับจนขึ้นมาเป็นอันดับต้นขึ้นมาเป็นถ้าเป็นสินค้าจำพวก ชุมชนนะ ชุมชนในจังหวัดน่านเบอร์หนึ่งของจังหวัดน่านแหละครับที่ส่งออกไปต่างจังหวัดผ่านทางไปรษณีย์นะครับของชุมชนนะของชุมชนก็คืออาหารการกินพื้นเมืองท้องถิ่นนะตอนนี้เราเป็นEasyYukhon เป็นอันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วของจังหวัดน่านซึ่งเป็นเรื่องที่เราภาคภูมิใจ เราประทับใจที่เราได้ทำงานประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ช่วยเหลือชาวบ้านด้วยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลจะไม่สามารถทำได้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่สนับสนุนกันถึงขนาดนี้กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ